โหไหลไม่เป็นเหรอลอริว
มาแล้วจ้ารับไม่ได้ จูมาทำไม
สวัสดี ท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานแล้วอะเนาะอืม
ไม่พูดต่อละ
เอา ก็ก็ต้องเป็นเองสิฟ้า
เอาละโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เป็นชาวสายยาทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กับผมGuMaCast TH นะครับ ไม่ได้เห็นเกมนี้กันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย อ่าซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเอ่ยหืมไอดีเส้น
เอางี้ฮะ
อาวีคือเกมอะไรวะไม่รู้จักเลย
เออ
เดี๋ยวนะนี่เขาอยู่ในรหัสเองนี่หว่า เฮ้ยช่างเถอะ
ใช่
วันนี้กลับมาทำคอนเทนต์ซูเปอร์แมนแต่ไว้คลิปหน้า ตอนนี้อะไรก็ได้อ๋อโอเคเดี๋ยวจะเอาวีปรับใหม่ฮะซึ่ง
เอง
มีหลายตัวโดน nerf มากเลยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกรักโทนของผมนั่นเองนะฮะ อ่าโดน nerf แบบสุดจัดประหลาดบอเออ nerf แบบ nerf ไม่เหลือขี้เลยอืม เห็นตาช่องผมไหมนะท่านผู้ชมนะก็เท่นี้ เออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จี จี อะไร ให้เดี๋ยวเพิ่มเสียง
โอ้ ย
ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเกมอยู่แล้วมั้ง
มันความไวแสงจัดจัด
เขาทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเกมอยู่แล้ว
อ้าวความไวแสงมากเลยอ่ะ
เอิ่มน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง เอิ่มเขาเล่นตัวอะไรดี ขาดป่ากับ support
ความไวแสงแยกเขาไปแล้วมันแยกเขาไปแล้ว
โกขาดป่า support ป่ากับ support จ้ะ เหรอ คิวเลนเนี่ย
พอรับไม่เป็นไม่อยากรับมา โอเคกูรับเองก็ได้
รหัสเขาคือซับเว้ยมันมีไว้ซับ
เขาจะไปแจก
ไปแจกทำไม
เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
เขาก็เล่นไม่เป็น
อะไร
อืมเขาเล่นไม่เป็น
ขอมองบนแป๊บ
คิวเลนเขาเล่นไม่เป็น คิวเลนไม่ใช่ลูกรักเขาเลยจริงๆนะ จี้เลย เอาไงดีวะ อืมเยี่ยมไปเลย อืม ฝั่งโน้นตัวที่อันตรายน่าจะเป็นซาตะมั้ง น่าจะอันตรายที่สุด ไม่ก็โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เขาลวงยากมากเลย เอามาดักคิวเลนด้วยเนี่ยว้าวหล่อเท่อ่ะเน็ตเปลี่ยนแป๊บ โอเค เน็ตดีขึ้นแล้วแมวมาลอกอะไรตอนนี้ Two slot ฮัลโหลโบ ยืนไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหล อี อีนี่ก็ยิงยังเลย
<laughs> มีคนหัวร้อนวะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้
อืมไม่ขอรับ
ฮะ นานี่ ไม่ขอรับอย่างนั้น
ใช่
อุ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยดิกเตอร์ตีสองทีแล้วใช้ skill สอง skill จี้เลย
อืม
โอเค
ลิกเตอร์สู้เอมิลี่ไม่ได้หรอเอมิลี่ปรับใหม่หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ มันน่าจะดูเขาฟาร์มอยู่ลิกเตอร์ มันจะบอกว่าเขาจบล่างตอนไหนเออเขาเขาฟาร์มช้าตอนนี้ ต้นเกมคิวเลนฟาร์มช้ามาก
ลิกเตอร์อยู่บน
อ้าวน่าน่าจบกับด้านเอ้า เมื่อกี้น่าจบกับด้าน Jesus First blood โอ้โหโบโคตรเก่งเลยเว้ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เก่งกันไปแล้ว เดี๋ยวนะ เอเวอรี่เข้าไปทำอะไรนั้นวะ ซาตัดมึงด้วย มานี้มานี้ มานี้เว้ย บ๊ายบาย อืม เฮ้ยไม่ได้วะไปดีกว่า ลิกเตอร์ช้าไปหน่อยนะ ตอนนี้ โบตายป่ะน่ะ
ไม่
เฮ้ยยังโหดเลยเว้ยคนที่บอกไม่อยากเล่น support ใครวะเนี่ย เขาเป็นใครกันปกติต้องเดินไปตายสิวะทำไมเขาได้ฆ่ากัน เกิดอะไรขึ้นบอ หืม
อ๋อสอนเทพเจ้าไม่ใช่เขา
รหัสเทพเจ้า ไอ้นี่พลังของท่านชัชชาตินั่นใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พลังของท่านชัชชาติ
แล้วพลังของใครวะ
พลังของเทพเจ้า
ใครอ่ะ
ไม่บอกหรอก
โคชหมีคำราม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยกลางวงตีเลย <laughs> เหี้ยหลายตัวเลย อ้าอ้าอ้าเนี่ย อุ้ย กูควรช่วยเพื่อนนะ เจอโอเค สวยลิกเตอร์ เงี้ยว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  เจ็บว่ะเมื่อกี้ โดนแย้ตีเกือบตายอ่ะ ฮัลโหลโวเอ็งตั้งใจเล่นจังวะ ไล่ขยี้เลยเหรอฮะ เดี๋ยวเขาไปเอามังกรมั้งดีกว่าเขาขึ้นบน ไอ้สู้โจ๊กเกอร์ไหวไหมน่ะ เทลไหวอยู่แล้วแหละ skill หนึ่ง ขอตั้งชื่อ skill หนึ่งว่า ได้เสมอถ้าเธอต้องการ
ฆ่ามันซาตาบินแล้วใช่งั้นแหละ
ขยี้ขยี้ไง อุ้ย
ฆ่านี่ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มันโหดมันโหดต้นเกมมันโหด มันป่าเหมือนกันด้วยเขาไม่อยากเสียตัวเขาไป
เขาร้อนเนี่ย
ไม่ร้อนนะอุ้ยสไลด์ติด
จะไม่ร้อนได้ไงวะไม่เปิดพัดลม
อืม แล้วมันร้อนตรงไหนเหรอ เอ้า
ไม่ร้อนหรอกเหงื่อแตกครับครับครับ
จี้เลย
ทำไมก็อยากร้านอ่ะไม่อยากร้านไม่ได้เหรอ
อุ้ยสตาร์บินแล้วสตาร์บินแล้วจ้าสตาร์บินแล้วจ้าเขากูมาทำไมเนี่ย
เขาเมินผม เขาเมินผม
ครับลาได้ลาได้เฮ้ย เฮ้ยลิกเตอร์มันอ่า
ขณะที่ทุกคนบอกกัน
เอ๊หนีมาเนียว เฮ้ยเอาวะลิกเตอร์ไล่โบลิกเตอร์ไล่
เยอะไอ้นี่แรง
อืม
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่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  อืม
ถ้าเอานี่ฟิกเข้าป้อมแล้ว
ขนาดไหนกันเชียวฮะ
เย้ยมีโจรดักฆ่า
ใครอะ
นั่นไง ไปเยอะว่ะ
เฮ้ยฆ่ามันทีใครก็ได้ เออนั่นแหละ <laughs> เราควรจะเป็นคนฆ่าไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ขอร้องคนอื่นฆ่า
ใช่ต้าเอ็มไปไหนโจ๊กเกอร์ทำไมไม่เอาวะ
เอาไม่ได้เข้าเข้าลึกเกินไปไม่ได้ป้อมปรับใหม่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ให้
เฮ้ย
ให้
เฮ้ยมันห้าวแครี่เราอะ
ให้ขนาดไหนวะ ขนาดไหนวะ ขนาดไหนวะขขนาดไหนวะ
ล็อกมันนี่ เออนั่นแหละ
เอ้ยนั่นน่ะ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 ฆ่ามันสไลด์ออกนั่นแหละเออเองก็ทำได้ใช่ด้วย
เฮ้ยลิกเตอร์ไปด้วยแล้วลิกเตอร์ลิกเตอร์ ไอ้โบเองไม่ตายหรอกนะเองดูดเลือดได้โอ้เห็นไหม ไม่เห็นตายดิ
โอ้โหเองดูเลือดเทลเองดูเลือดเทล
อุ้ยอุ้ยมันสไลด์ไปแล้ว
<laughs>
เอ็งไม่ตายหรอกนะเฮ้อ
ขยี้ขยี้ขยี้
คุณดูคำพูดของคนที่บอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว
เองไม่ตายหรอกนะไว้
โบโบลอเรียที่ไม่มี skill ตีป้อมสามารถตีป้อมแตก
ทำไมอะ
มันไม่มีใครตีป้อมเลยอะ เงี้ยว เฮ้ย อุ้ยโคตรแรงใจ ไม่เราเลี้ยวไล่วะเราเลี้ยวไล่แบบไปชิวชิว ชิวชิวเลยอะโบชิว ให้กูได้มันเถอะกูจะเก็บ stack อ่าทำไมแสงน้อยลงวะเกิดอะไรขึ้น อ่าท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมเนี่ยถ้าตัวนี้แล้วกัน โอเคค่อยดีขึ้นหน่อย อุ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นวะ โจ๊กเกอร์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โบอยู่กลางเยอะ
เฮ้ย
อะ
อยู่ล่างสามจากกลางเยอะ
หนึ่ง
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
อืม จริง
ข้ามาลอเลี้ยวโอ้โหไหลไม่เป็นเหรอลอเลี้ยว
มาแล้วจ้าลาดไม่ได้ จูมาทำไม
เราเรียกแม่งเออไปแป๊บนึงเลย
แบบงื้องื้องักงักไงโบงื้องื้องักมันเป็นงื้องื้องักงักอ่ะไม่ใช่นะ เฮ้ยกดผิดอีกแกจี ไม่มีตัวอะไรที่เขาสามารถไหลทีเดียวแบบละลายไปเลยได้
เทลไง
หมายถึงฝั่งนู้นอะ ซาตะจะมาไหมวะ ถ้ามาโดดเลยเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ซาต้าน่าจะอยู่กลาง
เอมิลี่อยู่นี่เอมิลี่ออกเกาะบ้างไหม ไม่เนาะ
ไม่ โอ้โห แครี่อย่างโหดเลยเฮ้ย เฮลิคเตอร์ไปทำอะไร
ลาด ลาดแบบ จี จี yes
แล้วแล้วแล้วรอเรียวตายได้ไงอ่ะ
สิบเอ็ดศูนย์สามโอ้ my god ผมเล่นคิวเลนไม่เป็น
โม
โอ้ไหนคิวเลนไม่ใช่ลูกรักเขาสักหน่อย
<sighs>
ฉันมาทำอะไรที่นี่ โย โอเค ได้มังกร
ไปไหนดีมันหายหมดเลยอ่ะ
ถ้ามันหายทุกตัวนี่เจอแล้วเป้าหมาย Target Lock On Target locked on Target locked on อุ้ย อ๋อเน่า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 หลายดอกเลยนะ <laughs> Target locked on Target locked on ในป้อมก็ไม่เว้น อ้าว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 อะไร อะไรกันกับเนี่ย จีจีเกินไปแล้ว โอเคนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรแค่อยากมาเล่นให้ดู เออนะ ตอนนี้มีกิจกรรมรับ skin ลิงอีโวด้วยก็อย่าไปลืมทำกันล่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยเลดูเส้นปิดคลิปสิ
ไม่ไหวแล้วร้อนปิดเอง
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จ้านะ บ๊ายบาย